นี่ครับผมยืนกันแบบบอยแบนด์
นี่จูบสองจูบให้คอนโด
นี่ เป็นไง
อ่า
ก็แฟนๆของ ArmoryGaming นะซีซั่นนี้เนี่ย
รับรอยจูบนี้ไป
อ่าเหมือนจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ต้องบอกเลยว่าสุดท้ายหาสไตล์ตัวเองเจอจนได้นะแล้วบอกเลยว่าซีซั่นหน้าหรือทัวร์นาเมนต์หน้าของ
ฮะ
ArmoryGaming นะครับผมสนุกแน่นอนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น เจ เค อาร์ นะ ทู เค ซี เขายิงได้ทุกคนนะครับผม
เอ่ยไปเลยครับกูบีวัดใหญ่เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับ
ArmoryGaming ครับผมปิดฉากได้อย่างสวยงามคลังแสงปีศาจฮะปราศจาก ขอข้างหลังแล้วโซนเข้า yoshi ตัดแฟดได้ตรงนี้สเปนบัวโต้และไม้ตีไปตัด yoshiminburi น็อกดาวน์ลงไปด้วยมินิสิบสี่ครับ
โอ้กลายเป็นว่าเดเทดไหลไปชนกับ msc เฉยเลยฮะตรงนี้แล้วสเปย์ไปลอสโตไปโดนจิโกโยและซ้ำออกเกมไปเลย เอฟ ดับเบิลยู ออกไปอันดับที่สิบครับผมก่อนแมวมาเจมอีกหนึ่งสวิตได้ไปหนึ่งสวิตได้ไปสองสวิตได้ไปสองมันโทระเบิดมายี่สิบแปดยังได้ไปต่อครับผมไหลไปต่อแล้วเมอริมอเรียบร้อยจากเจ้าแมนแต่ตรงนี้
เฮ้ย เฮ้ย
เอ จี กับ msc กำลังจะชนกันทูเคซี่เปิดไปก่อนโรซี่เดนน็อกดาวน์ลงไปสเปย์ไปจังหวะนี้แต่ว่าโดนสวนมาโดยแจนกูรอฟครับผมทวัฒน์น็อกดาวน์ลงไปก่อนและซ้ำไหมซ้ำเลยได้ไปอีกหนึ่งแต้มทูเคซี่สวนมาอีกหนึ่งเป็นอีโรนิกครับผมแล้วสเปย์มาเรียบร้อยเดเทดออกไปก่อนนะอีกทางด้านหนึ่งทูเคซี่ได้แจนกูรอฟอีกหนึ่งครั้ง
เอา เจ็บมาก เฮ้ย เรียบร้อยเหลือคนเดียวผมทูเคซี่และสุดท้าย
โอ้โห
ArmoryGaming จบในอันดับที่เจ็ด fight นี้ผมผู้เล่นเหลือสามคนถ้าเหลือสี่เท่ากันนะมีลุ้นเลยครับ เอจี
ใช่ eaddy โดนอีกยี่สิบครับ
บุรีรัมย์ไม่น่ารอดนะโดนสองฝั่งนะแล้วประมาณสามก็บอกแล้วมูโรเต็ดเข้าตัวแปดสิบ
อุ้ย
conaxy วิ่งมาจึงรอตัดน็อก eaddy ได้ก่อนตามไปที่ conaxy และเจ้าแมนไปตัดน็อกแจนกูลอฟเหลือคนเดียวบุรีรัมย์แล้วเป็นเจ้าแมนเก็บแจนกูลอฟ conaxy โดนเก็บจากอีโรนิกไปคนละหนึ่งคิวผม msc กับคิวซี godmiao ดมบูโซนมายิงอีโรนิกน็อกดาวน์ลงไปแล้วหันมายิงโรเต็ดได้ไหมมีกองฟางรับอยู่แล้วบูโซนเอาบุรีรัมย์ไปกินในอันดับที่ห้าผมแต่ก่อนไปลากอีโรนิกออกไปด้วยครับ
เห็นหัวแล้วอุ้ยหัวหัวเปล่าๆด้วย
ไม่รู้ฮะ
เคาะไปไม่ใช่ครับผมโรซิเตสุดท้ายวารักครับผมปิดโรซิเตไปฮะโดนสวนมาเหมือนกัน
เฮ้ย
duckman ไปได้วารักน็อกดาวน์อีกหนึ่งครั้งวารักเป็นคนที่ไม่มีหมวกแล้วนะตรงนี้
แม่ ใช่ครับผม
บอสชีนำไปก่อนแล้วมีพื้นที่ให้เล่นด้วยครับผมแต่ว่า
เอาแล้วฮะเอา
honboya โอ้โหไม่เต็ดง่ายๆครับผมแล้วซ้ำไปโดน honboya เลยจังหวะนี้ครับผมบอสชีฮะได้เข้าตำแหน่งก็จริงนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้เซตพื้นที่การเข้าไฟนะ
ถูกต้องครับผม
จูริโอครับผมหาอยู่หาอยู่แล้วส่งไปเรียบร้อยเม็ดเดียวแตก
โอ้แต่ว่าสุรบีไปแถมเอ็กซ์ครูเซียนน็อกดาวน์ลงไปเหลือสองคนครับ เอ็ม ไอ ที เอส และต้องวิ่งมาได้ฮะมีสุรบีดักอยู่ขอบวงมุมนี้เมจิกยังไงสุรบีต้องทำให้ได้สักหนึ่งน็อกแต่โดนสวนกลับมาแปดสิบเอ็ดจาก honboya โอ้แปดสิบเอ็ดบ่อยมากๆเกมนี้ damage
โอ้โหแล้วดูครับผมต้องปั๊มขึ้นมาเลยฮะ honboya กับจูริโอจับคู่กันมาตรงนี้ แล้วเอ็กกูลูซิอุ้ย
มาลักเก็บสอง
วาลักครับผมเรียบร้อยเลยฮะระเบิดเม็ดเดียว
คือตึงจะจัดเลยฮะเกมแรกวันนี้แล้วโผล่มาแบบนี้
แล้วโพนี่ไงแตกครับผมเรียบร้อยฮะสวิตส่งวาลักลงไปนอนก่อนครับผมหัวเปล่าๆฮะแบบนี้
ใช่ครับผมนี่ฮะตัดสินใจชุบครับผม
นี่น็อกครั้งที่ห้าแล้วนะ
บูโซนบีบมาจะให้คิวคิวเฟิร์มไหมหรือว่าจะออกไปวัดฮะแต่ต้องการแต้มเหมือนกันนะเมจิก ตาย blue zone ไม่ได้นะผมและสุรบียอมตาย
นี่ไง
blue zone ครับผมเป็นคิวคอนเฟิร์มคว้าแชมป์ในเกมแรกไปครับหก kill
รถมันดิฟแต่ไว้ทางด้านหนึ่งเรียบร้อยปาล้อไปโดนเฟดดี้อ้าวไปโดนเฟดดี้ถูกแล้วครับผมแล้วเจมาไปได้บ๊อบลีที่ขยับคนสุดท้ายของแอตแทกออลาวและเรียบร้อยครับผมเก็บงานให้กับตัวเองไปครับผมสำหรับ คิว ซี ฮะ
แล้วเหมือนแอนตาติกฟอกโยกหนีไปเอ็กซ์กอตที่มาจังหวะนี้แล้วเคเซียมาโดนชนจากตีน้อยวิธีเทกันไปมุมนี้ครับผมบ้านมันที่ทำเลแพ้ครับผมลงมาปาดกันเชลโยเก็บแม็กโซนัสก่อนตรงนี้เนี่ยซิก้าสวนกลับมาชักกี้น็อกดาวน์ลงไปและเก็บงานเลยเจนเวนโดนเหมือนกันเอ็กซ์กอตเปิดหัวโอลิมปัสได้ตรงนี้สเปนมาเอ็กซ์กอตได้มาอีกหนึ่งแต่ว่าโดนสวนมาจากบานาน่าวันตองเคตัดที่เบนและเอ็กซ์กอตโดนเก็บไปจากบานาน่าวันซีไปเก็บนีโอซิก้ามุมนี้ฟรีเลยบอสเซนเหลือคนเดียวแล้วเก็บงานหนึ่งเก็บงานสองเก็บงานสามเป็นสาม
อุ้ย
kill ของเพอร์มูแต่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ
นิโอติก้าไม่ได้เล่นอีกแล้วครับผมเกมนี้ฮะเจอแจมหลายโหหลายทีมเหลือเกินครับผมโต๊ะกำลังจะขึ้นมามาอีกหนึ่งแล้วครับผมนี่ไงนักร้องขึ้นหรือเปล่าครับผมแขกเยอะเหลือเกินจังหวะนี้โอ้บอสเซนดึงจันโมเมนต์ขึ้นมาได้สเปรย์ไปแล้วโดนสวนมาแซตเปอร์
โอ้ มาอีกหนึ่ง อะไรครับเนี่ย โอ้ตัวไหนดีอะ แล้วระเบิด
ลอซันโตสมาแจมอีกหนึ่งเวก้ากอนวิ่งไงเรียบร้อยอาร์มาปิดไปก่อนแล้วทางด้านบนเข้ามาเติมแล้วนะครับผม
เอาฮะ
สี่คนของอิลูมิเนตฮะยังอยู่
แต่ว่าเมอร์ลินมอร์จังหวะนี้ไม่ได้ออกไปปิดงานถ้ามีระเบิดย้อยๆมาแล้วสอสมพงษ์หมูมานี่ครับผมแฟดหนีลงไปก่อนตัดมาที่เมจิกยัดใส่คิวคอนเฟิร์มจอดไหมฮะแล้วจอดบ้านเดียวโดนสเปรย์มาแต่ว่าไม่ไหวครับผมสี่กระบอกยัดมาคนเล็กซี่มาแจมบอชิงน็อกดาวน์ลงไปยูมาตัดไปก่อนแล้ววันหลังน็อกดาวน์ลงไปจากโนด้าดีเอ็มจีไปตัด yoshiminburi มุมนี้ไม่จบผมเอ็มซีขึ้นมายัดแล้วไปยิงตัวหลังครับผมเอาแล้วฮะหลายทางจริงๆครับผม
msc ก็ต้องรับการมาเยือนของ เอ จี เหมือนกันครับผมตอนนี้แล้วตุรบีไปโดนทางด้านเจมส์ครับผมเทติกไปได้ yoshiminburi โดนคิวสติลมาเหมือนกันสวิตไหลต่อเลย เอ็ม จี กำลังจะหายไป ดี เอ็ม จี ออกจากเกมไปก่อนครับผมโดยอิโรนิก
โอ้ยจบเลยนะ
แล้วเรียบร้อยไหมหย่อนไป
แฟดแฟด
เรียบร้อยเป็นแฟดครับผมและจังกุล้อมาไปได้ duckman เหลือคนเดียวว่าตรงนี้สำหรับ mith ครับ honboya แล้ว msc ออกไปก่อนครับจาก เจ เค อาร์ สเปย์ไปจังหวะนี้น็อกดาวน์แล้วยังซ้ำไม่ได้ยังซ้ำไม่ได้อูมาโดนยิงติดหัวมาก็จริงนะครับผมแต่ว่าตรงนี้วาลักกำลังจะเลือดไหลตายสวิต
เฮ้ยดึงเหรอ
สวิตแล้วเรียบร้อยเมจิกครับผมที่ผมทายไว้ฮะอันดับสิบสองอุ้ยแล้วสวิตครับผมเรียบร้อยฮะโดน
โอ้โห
godmiao ส่งออกเกมไปมันโถฮะส่งอายุมันไปไปอ่าน็อกดาวน์ลงไปก่อนครับผมต้องบอกเลยว่ามือลิมอร์เนี่ยเซตพื้นที่กันค่อนข้างได้เปรียบนะตรงนี้แล้วด้านหลังมาแล้วโคนาซี่เจมส์ซ่าน่ารักต้องหันมาเลยแล้วทางด้านหลังเทติกเรียบร้อยครับผมส่งเจมส์ซ่าน่ารักออกเกมไปสเปย์ไปจังหวะนี้โดนสวนมาโคนาซี่ได้เทติกไปน็อกดาวน์ลงไปก่อนมันโถเดินไล่มันเลยโคนาซี่ที่นอนปั๊มยาอยู่อู้แต่ว่ายังไม่ได้ครับผมเพราะว่าด้านหลังสอง้คนเนี่ยเป็น
หลังหิน โอ
godmiao กับโนด้ายิงกดไว้แล้วยังไม่ได้น็อกดาวน์เพิ่มเติมมาเหมือนกันไมตีโดนน็อกดาวน์ลงไปโดยเฟดดี้แล้วซ้ำโดยเลลิกแต่ว่าสวนมาโดยแฟนเหมือนกัน
เอาฮะ
โอเอ็ดดี้กำลังจะหันไปทางด้านหน้าก็มีด้านบนก็มา
หลายทางมากๆครับผมทางด้านเดเทเกมมิ่งและสอสมพงษ์ยังไม่จบ fight นะครับผมไหลเข้ามาแล้วเป็นศพของแฟนครับผมสำหรับเลลิกตองเคค่อยๆ sneak มายิงเปิดจุดมา damage ติดไปยี่สิบกว่าเท่านั้นและลงลงแบบนี้ระเบิดย้อยๆของตองเคแล้วมีต้นมันสำปะหลังยอดมาแล้วแฟดโดน damage ไปสามสิบสองกับยี่สิบสองเมริกาแล้วเป็นแฟดน็อกดาวน์ลงไปก่อนจากตองเคแล้วสเปรย์มาจังหวะนี้เก็บแฟดยังเก็บไม่ได้เปลี่ยนเป็นมินิคอแฟดออกจากเกมเหลือแวนโอติก้าคนเดียวครับ
อุ้ย ต้องเน้นก่อนครับผมคิวนี้ฮะเพราะว่าคนเหลือน้อยกว่านะครับผมได้ไปหนึ่งคิวว่าสำหรับ Golden Cat ตองเค
มีปูชิวอยู่ข้างนอกนะสำหรับเดเทดเกมมิ่งครับ
บุรีรัมย์ห้าคนก็ถือว่าเริ่มยึดพื้นที่พื้นที่ตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ใช่ครับผม
เวโนดิก้ายิงคอมาซิกแซกต้องหลบเข้าไปก่อนครับ
มาในวงไม่ได้แล้วฮะแต่ต้องดูว่าเป็นศพใครเวอร์ติก้าหันไปสวนซิงแซกหัวแตกแล้วเห็นขวามาแล้วเป็น
อุ้ย
eaddy ลาช็อตปูชิวมาได้ครับผม
อู้คมจัดนะตรงนี้เวโนดิก้าเหลือคนเดียวแล้วด้านหลังมาเรียบร้อยครับผมเป็นถวยๆฮะส่งน้องเคออกจากการแข่งขันไปโกลเด้นแคทจบอันดับที่สี่เวโนดิก้าบวกไปหนึ่ง
เอาแล้วฮะ
kill แล้วสเปย์มาทางด้านหลังเรียบร้อยโนด้าส่งเวโนดิก้าออกไปก่อนครับผมเดเทจบอันดับสามครับ
สี่ต่อสี่ฮะเมอรินมอร์กับบุรีรัมย์เมอรินมอร์หรือบุรีรัมย์โดยถวยฉีกซ้ายมาบริชันไม่สวยนะมุมนี้เปิดทั้งตัวระเบิดสวนกลับมาเหมือนกันถึงไม้แล้วขอฟรีสปอร์ตโนด้าขาดเม็ดเดียวโนด้าตัดน้องถวยถวยได้พยายามซ้ำออกเกมเหลือสี่ต่อสามครับ
แปด kill ไปแล้วฮะตรงนี้สำหรับบุรีรัมย์
อืม
ตัวได้เปรียบพื้นที่ได้เปรียบลอซันโตชิปขึ้นมา conaxy ไม่รู้
ได้ยินไหม
conaxy ไม่รู้แล้ว
โดดโอ้ย
ไม่ตายครับผมจังหวะนี้ยังไม่โดนน็อกโดนสวนมาโดยโคนาซี่คมกว่าแล้วเก็บออกงานไปเลยครับผม
ตายเอง
โอ้โห
โอ้โหสี่ต่อสองครับผมหยอดโมหยอดตะโมมามันโถโดนกดมาเล็กน้อยเทสซิกกำลังจะน็อกดาวน์แล้วคูณสามลาสเปย์มาเหลือสิบเท่านั้นนะเทสซิกมันโถนอนในสโมกเก็บของแป๊บครับผมเทสซิกสามารถ
เก้า kill ไปแล้วครับผมตรงนี้แล้วคนได้เปรียบพื้นที่ได้เปรียบแบบนี้มีโมโลตอฟแล้วนี่ไงเรียบร้อยเลย eaddy สเปย์ต่อสเปย์ต่อแล้วเรียบร้อยครับผม
ผมมีเอทีเบนปิดประตูก่อนโดนยิงสเปรย์เข้ามาผ่านประตูไม้แค่เทียมัดเปิดน้องมันโถได้ก่อนเก็บงานไปจังหวะนี้ทีเบนเปิดหัวเอสซีแล้วเก็บงานแล้วโดนเข้ามาจากถวยๆแล้วเก็บงานเลยแล้วถวยๆแล้วเรียบร้อยครับผมแต่ว่าเสียเปรียบครับเหลือสองคนและมีมาเติมอีกหนึ่งครับผมสำหรับแอนตาติกฟอกไกลๆนะกำลังขยับรถเข้ามาครับ
ใช่ครับ ไม่คุ้มเท่าไหร่
โอ้แล้วถ้าบุรีรัมย์ไม่อยู่ครบสี่ในเฟสถัดไปแล้วเคซีฮามันออกมาจังหวะนี้โดน
อุ้ย
drop shot มาเรียบร้อยเลยผมเป็นมารินมอปิดไปแลกกันสองต่อสองครับ
เหลือสองครับผมตรงนี้โอ้ต้องชมเลยครับลีลาการ control ของถวยถวยครับ
สอสมพงษ์ใช้จังหวะนี้โมมาแล้วฟ้รีมาก
เอ ย
msc yoshi ไม่ได้ยิงครับผม
โอ้เมื่อกี้เหมือนจะเห็นแล้วนะแต่ว่าเช็คจำนวนแล้วน่าจะไม่คุ้มแล้วดูครับ yoshi yoshi ขึ้นมาแบบนี้ฟรีหนึ่งฟรีสองเรียบร้อยครับผมลากจูเลียกับไอ้กูเซียไปด้วยกันจัดโมเมนต์สุดท้ายไปได้เมกซี่เหลือสองคนครับผมตรงนี้ฮะ
เนี่ยนะฟรีแล้วฟรีแล้ว โอ้ย
honboya กับ duckman ยี่สิบเอ็ด kill ที่น้องเฟรมทายไว้เนี่ยขาดอีกยี่สิบเอ็ดเลยนะยี่สิบเอ็ดเต็มเลย
เฮ้ย เฮ้ยต้องบอก
และดูหายไปหนึ่ง
อุ้ย skill play yoshi โคตรล้ำนะท่านผู้ชมครับช็อตนี้
ใช่ครับผมหายไปสองครับผมและอีกสองคนเนี่ยดูครับผมโรซิเต็ดล้อมแล้วนะฮะสามคนเดินมาครับผมของ msc ฮะต้องการปิด mith มากๆครับผมเช็คในบ้านเรียบร้อยไม่มีเปิดมาเรียบร้อย yoshiminburi ปิด duckman ไปได้ปิด duckman ไปได้แล้วครับผมแล้วเคาะมาจังหวะนี้โดนไปยี่สิบเก้าครับผมต้องถอยมาก่อนนะแต่ว่าตำแหน่งเปิดแบบนี้สี่คนได้แน่นอน
กับอีโรนี honboya มาล้าช็อตถวยๆออกจากเกมไปแล้วเป็นลอสโตนเก็บอีกหนึ่งและสามออกจากเกมเหลือแค่สองคน msc วิกฤตหนักเพราะว่าบุรีรัมย์ยังเหลือสามคนครับโยโยโลมาเลยผมแล้วไม่น่ารอดครับผมยางแตกหนึ่งเส้นดิฟมาลงไหมไม่ลงจากรถด้วยจิโกโย่บอกเอากูเลยเฮ้ยจิโกโย่ไม่ลงจากรถเอาไม่มีใครเอาจิโกโย่เป็นไปได้ท่านผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
เอ้ย โอ้ย โอมบังกาย
โอ้ย
ผมบอกเลยอ่ะแล้วสุดท้ายไม่ไหวครับผมกระถามันคลายฮะแต่จัดโมเมนต์ไปได้แซดเปอร์แล้วปิดไปเลยเหมือนกันเลเดียไม่ได้ตีน้อยสกอตโดนทูเกตี้แล้ว
เนี่ย โอ้
เจ เค อาร์ ปิดงาน
กล้ามาแจมอีกหนึ่งคิวแล้วตรงนี้เป็น yoshi ปิดงานมารินมอร์ออกจากเกมในอันดับที่สามได้ไปต่อครับ yoshiminburi
ใช่
แม็กโซนัทเห็นแม็กโซนัทรู้แม็กโซนัทขอนัดเดียวเรียบร้อยเอาแล้วท่านผู้ชมครับบุรีรัมย์ยังอยู่คิวคอนเฟิร์มยังอยู่สุดท้ายโกลเด้นแคทโดนเขามาจากเดเทเกมมิ่งแล้วแม็กโซนัทกำลังจะล่วงแต่ว่าไม่ล่วงว่าผมไม่ใช่มะม่วงนั่นเองครับผมโอ้โห
แม็กโซนัทเบิกบานและเรียบร้อย โอ้โห มาอีกแล้วครับผมก็เราก็น่าจะใจชื้นนะเพราะว่าเพอร์มุดก็ออกไปไม่อืมแบบนี้ตกแน่นอนครับผม
ใช่ ตกแล้ว ตกแล้ว อืม
และดูฮะแฟลตเรียบร้อยครับผมได้แต้มทิ้งห่างโกลเด้นแคทกับ
โอ้โห
เอ็ม จี ออกไปอีกครับผม
เป็นเจ็ดคิวรวมครับของ เดเทดเกมมิ่งนัดค่อยๆ sneak มาแฟดได้ยินเสียงไหมแฟดไม่แน่ใจได้ยินไหมแล้วหยอดมาอีกหนึ่งลูกครับผมมาแล้วฮะแวนโอติก้าบอกว่าไม่ต้อง
แต่ แต่ เคลียร์แน่นอนเคลียร์แน่นอนหล่นไปก่อนหนึ่งและเรียบร้อยครับผมอีกทางด้านหนึ่งวาลักฮะโดนทูเกตี้น็อกดาวน์ลงไป
ไม่ต้องถึงมือ แวนโอติก้า สามคิวขึ้นมา ขึ้นมาเป็น เอส แอล อาร์ คอโดแต่ว่า eaddy มาแจมอีกแล้วเพื่อนเก่าครับผม
ขออีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมเพื่อนเก่าแล้วตรงนี้มาโดนิก้าไปได้เจมส์ครับผมจากโมโลตอฟครับปูชิวสเปไปแล้วโดนสวนมาโดยเจเจอร์แล้วสุดท้ายเรียบร้อยเลยเดเทจบอันดับสี่ครับผมก็ถือว่าสวยอยู่นะครับผม
ใช่ฮะ โอ้โห ผมว่าเดเทนเนี่ยโควต้าน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตรงนี้โดนเคอไม่กลายเป็นนวันคอ eaddy
เฟิร์มจะตัดทางด้านของ เอฟ ดับเบิลยู ด้วยหรือเปล่าแล้วระเบิดมาลูกนี้เรียบร้อยครับผม
โอ้โหสวยงามเลยอ่ะ
เจเยอร์น็อกดาวน์ลงไปเหลือเจมส์คนเดียวครับผมตรงนี้ที่ยังเล่นได้ฮะแล้วน่าจะเดินไปเคลียร์
ใช่ครับ
คิว ซี เลยหรือเปล่า น่าจะเดินไหมยังไม่เดินครับผมแล้วสุดท้ายฮะชักกี้ปิดทางด้านของเจเยอร์ออกไปก่อนครับผมโดนเคาะลงมาจากทางด้านของบุรีรัมย์ครับผม
น็อกและเอาแล้วเจมโดน ระเบิดของโนด้าครับผม
ได้ไปหนึ่งคิวครับตรงนี้สำหรับบุรีรัมย์
อืม
แล้วดูครับผมโดนเคาะมาไฟติดแล้วเรียบร้อยวันนนท์เหลือสองต่อสี่ครับผม
เรียบร้อยแล้ว เอาฮะ ไก่ตัวแรกไม่ยาก
ไก่ตัวแรกมาไหมเรียบร้อยมาแล้วแน่นอน
ไม่ยาก
เอฟ ดับเบิลยู ปิดไปก่อนครับผมโนด้าและเรียบร้อยสเปไป eaddy
ไม่รอดครับผม เอฟ ดับเบิลยู ปลดล็อกได้ สิบเอ็ด คิวฮะต้องแสดงความยินดีด้วยเลยครับผมมาทุกทีมแล้วครับ
ใช่ครับผมเท่ากับว่าตอนนี้ทุกทีมนะครับผม ได้ chicken dinner เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหโยโย่เกมสุดท้าย
อาจจะมองซ้ายอยู่แล้วเมอร์ลินมอร์รอแล้วผมพรุ่งนี้โดนแล้วฮะเซเวียรับมาแล้วเป็นซีระเบิดแล้วสตอร์ทวิยาเปิดน้องเลลิกได้ทางด้านหนึ่งมุมนี้มันโถรอดมาผมจูริโอปิดเลลิกออกจากเกมไปครับผมแล้วลงน้ำเลยดีกว่าฮะมันโถ นะเพราะว่าซีฉีกออกขวามาแล้วครับและร่วมสวนกันมาเฮช็อตไปซีมายิงหลังแตกไปครับผมมันโถ
นี่ไง โอ้โห
โอ้ชุบไม่ได้ครับมันโถแล้วเทสิกไปยิงเอเลน่าเอพีถวยๆไปเก็บซีได้เหลือคนเดียวครับสำหรับเซเวียสปอร์ต
แต่ว่านี่ไง ตัดมาตัดกลับไม่โกงอยู่แล้วครับผมดักสุดเจอสุดขวาครับผมตรงนี้ฮะแล้วมันโถน่าจะ
ใช่ครับผม
ได้ไปต่อนะครับผมแบบนี้ครับเพราะว่าเดติกกำลังจะขับรถเข้าไปรับแล้วครับ
ยังนะรู้ตำแหน่งของสวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นฮะเห็นหัวแล้วครับจิโกโยเปิดน็อกเซเวียเอเลนนายแล้วสวิตเห็นปาระเบิดลงมาเป็นโมโลทอฟเผามาแล้วสุดท้ายเป็นถวยถวยยิงได้ครับผมสวิตน็อกดาวน์ลงไปเพื่อนมา
เอ้ย
trade ไม่ทันแน่นอนครับเจ้าแมนนี่ฮะดูจาก minimap และจิโกโยปิดเอเลนนายพีไปก่อนและส่งเรเดียนลงไปน็อกอีกหนึ่งคนครับ
เอ้า ยังปีนขึ้นไม่ได้ครับผมตรงนี้สำหรับทวยทวย ปั๊มยาไปก่อนครับผม ปาล้อออกมาแล้วเรียบร้อยครับผมเจอทางด้านของจิโกโย่ฮะส่งออกเกมไปเลยครับเซเวียจบอันดับที่สิบหกครับผมเกมนี้
ใช่ครับผม
ก็ไปรอเล่นเพย์ออฟนะฮะหนึ่งทีมแล้วแน่นอนเจ้าแมนเปิด
เจ้าแมนตั้งเป้ารอ เรียบร้อยนะยิงแบบนี้มารินมอถวยๆ จุ่มบูโซนมาบูโซนเอาไปกินหรือว่าจะเป็นศพของคิวคอน เฟิร์มถวยๆเรียบร้อยผมเจ้าแมนได้ไปศพนี้ฮะ
ในห้องครับ
เจมซ่า
ไม่เช็คไม่เช็ค
เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมงานเข้าแล้วครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหลือสามคนครับ
นี่ไง เจ้าที่แรงครับผมตรงนี้ฮะ เอ็มจียังไงเอ้ยถ้าเมจิกไปนี่
เฮ้ยเมจิกเมจิกไป
เอ จี ได้กวาดหมดเลยอาจจะแซงได้นะครับผมแล้วโวยไปได้เวกากอตแซดเปอร์ได้ godmiao ซ้ำออกไปเหลือสองคนครับตรงนี้สำหรับบุรีรัมย์ครับผม
เจนกูรอตัดสินใจชุบขึ้นมาได้ก่อนนะ yoshi ไม่น่ารอดแล้วแบบนี้ระเบิดจะไปเก็บนีโอติก้าเอกสกอตวิ่งมาครับผมวิ่งมาแล้วเฟดดี้ไปตัดน็อกเคซีจิกโยโดนด้วยโอไม่ตัดแล้วเรียบร้อยเอลติกฟ็อกจบในอันดับที่สิบสามเป็นการอนาฮิเลเต้นของสอสมพงษ์ครับ
ใช่ครับผมแต่ว่าเนติฟ็อก
เฮ้ยเอกสกอตมาแล้ว
รอตกชั้นแน่นอนนะตรงนี้เอ็กซ์กอตเดินมาเจอสเปรย์ไปเรียบร้อยครับผมโรซิเตแล้วแถมไปอีกหนึ่งเอ็กซ์กอตกับเนโอติก้าออกจากการแข่งขันไปเอ็ดดี้เคาะไปแล้วโอ้ยเอ้ยเอาแล้ว
โอ้ ฟรีฟรี เอ็ดดี้มาตัดเอ็มซี เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วไม่แคล้วคลาดน่าจะลุ้นตัวโกแล้วบอเซนว่าวิ่งมากดใส่
เอาแล้ว
msc น็อกไปหนึ่งคนเหลือคนเดียวเป็นเดียวนี่ eaddy โดนกดมาเกือบตายเอาแล้วท่านผู้ชมครับ eaddy หรือ msc จะไปก่อนกันจังหวะนี้บอเซนปาตะโมกมาปาอีโรนิกกับบอเซนดูสเต็ปบอเซนเจ็บมากเจ็บมากเลยโอ้ยอีโรอีโรนิกทำได้ครับผมโอ้
เอ้ย และจานโมเมนต์ยังอยู่นะตรงนี้จานโมเมนต์ยังอยู่แล้วโปรแท็กเหมือนจะหามุมยิงอยู่ครับผม
เอาละฮะ
โอ้โห
eaddy โดนเคลียร์
ไหลมาต่ออ้าวกลายเป็นว่าแท็กออลาวปล่อย eaddy ครับผมและจานโมเมนต์ที่นอนอยู่แบบนี้เรียบร้อยและยูนิคได้บอลเซนไปบวกไปหนึ่งคิวครับกำลังจะโดนแงะอีกหนึ่งเหมือนกัน
โดนเคลียร์
eaddy ตั้งเป้ารออยู่
เนียนอยู่ฮะ
สามคิวไปแล้วครับผม
เนียนอยู่เฮ้ย แล้วโอ้ยเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อย msc ได้แชมป์แน่นอนครับผมแบบนี้
และบุรีรัมย์ที่พี่บอมทายไว้ครับผมถ้าไม่ทายอาจจะได้ลุ้นขวัญนี้นะครับ
โอ้ได้ปูชิวไปหนึ่งคิวครับผม
แฟด
นี่ฮะโพแท็ก
แฟดรอดไหมแฟดกำลังจะตายแล้วเรียบร้อยเป็นแมกซี่ตัดแฟดได้ไวโนติก้าขึ้นมาสวนเฟดดี้เอาโมดคิวแบบนี้โมดคิวเป็นของไวโนติก้าแน่นอนครับผู้ชมครับ
ใช่ครับผมแล้วดูว่าตรงนี้ปาระเบิดเข้าไปเวโนติก้าโอ้ยโอ้ยนี่ไงเยอะเหลือเกินครับผมตรงนี้แต่ว่าเวโนติก้าได้ไปอีกหนึ่งคิวแบบนี้มดคิวเป็นของเวโนติก้าแน่นอนนะสำหรับซีซั่นนี้แมคเคนซี่ปิดไปอีกหนึ่งเหมือนกันครับผมแล้วเดินต่อเลยครับผมตรงนี้แท็กอลาวสามครับผม
โอ้โห ใช่ฮะ เดินแล้วฮะแอตแทกออลาวเดินยัดมาแล้วเก็บงานก่อนนะผมเก็บไม่ได้โดนสวนก็มาแล้วหัวเห็ดน็อกแทนจังหวะนี้โพแท็กไปยิง sixsackz เพื่อนเก่าเก่ามากๆตีน้อยระเบิดเก็บหัวเห็ดเกมไปสองคนชุบขึ้นมาได้ไหมตองเคสเปคคูณสามของโพแตกตัดอีกหนึ่งแล้วโกได้แคนสโคปขึ้นเลยมาสุดท้ายเหลือคนเดียวตีน้อยพีซีสวนกลับมา
เรียบไม่เรียบครับผมโบแท็ก
เจ็บมาก เจ็บมาก
ช็อตนี้แต่มาดีจริงๆบ๊อบลีไปได้แม็กโซนัสปิดปิดออกไปก่อนครับผมเหลือตีน้อยคนเดียวครับตรงนี้
แล้วปั๊มเลือดขึ้นมาได้จะมีปัญหาแล้วครับผมเก็บงานก่อนสิบคิวของแอสแทกออลดาวแล้วตีน้อยสเปย์จังหวะนี้แมคเคนซี่ ระเบิดย้อยๆมาจังหวะนี้โปรแทคดึงบ๊อบลี่มาแล้วธนวัฒน์ตัดน็อกเจมส์แล้วเก็บเจมส์ออกจากเกมโดย ทู เค ซี ครับผม
เอ็ดกูรูเซียไปได้เจเยอร์น็อกดาวน์ลงไปเหมือนกันแล้วสุดท้ายเอ็ดกูรูเซียปิดเลยครับผมตอนนี้ฮะ คิว ซี โอ้แต่ว่าเจ้าแมน trade ไปครับผม เอ็ม เอส ออกก่อนนะอันดับแปดรอดตกชั้นแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
นะแบบนี้
นะฮะ
ArmoryGaming ยิ่งโอกาสน้อยลงเท่านั้นนะครับผมถ้ายังอยากไปได้ต่อแล้วโอลิมปัสได้ยินเสียงโผล่มาแบบนี้เรียบร้อยครับ
ใช่ฮะ ได้ยินเสียง เรียบร้อย เอาแล้วครับสี่คิวของ เอ จี ครับสิบคิวที่เหลือต้องทำให้ได้ครับ
อืม แต่ว่า Golden Cat เนี่ยเหมือนจะได้แค่
ยากนะ
rank point หรือเปล่า
ได้แรงไว้กันหนึ่งคิว
อ่าครับผมแล้วดูว่าสวิตสเปย์ไปสเปย์ไปทูเกตี้
ล็อกขาดนี่ไง
อยากได้เรียบร้อยครับผมเลือกที่จะไม่ปั๊มครับตามสไตล์กับตันบีฮะสิบ kill ไปแล้วครับผมแล้วตรงนี้ไหลมาสู่ระบีได้ไปก่อนโอมโอมน็อกดาวน์ลงไปแล้วซ้ำแบบสบายๆครับ
นี่ไง
เอ็ม จี ได้ไปหนึ่งแต้มแต่ว่ายิงมา
ยิงวัดกันเลยแล้วไม่ทันเปลี่ยนไม่ทันแล้วเรียบร้อยเลยผมซูราบีเมจิกจบในระดับที่หกไม่ได้ไปต่อในโควต้า top ห้าสายเปิดมาแล้วโดนเคาะจากหกสิบ
แล้วไหลขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยครับ
หกสิบมาเรียบร้อยครับผม
เจ็ด kill ครับผมตรงนี้ฮะ
เอาจังหวะนี้เดินมาเดินมาโดนโมแทกเก็บไปทูเกซี่
แน่นๆเลยครับผมสองนัดฮะหนึ่งนัดเข้าหัวหนึ่งนัดลำตัวส่งโทเกตี้ลงไปนอนน็อกดาวน์ก่อนแล้วสุดท้ายธนวัฒน์มาแก้แค้นให้กับน้องในทีมครับผม
อ้าว รู้แล้วฮะว่าอยู่ใต้ล่างครับผม
นี่ครับผมยืนกันแบบบอยแบนด์
นี่จูบสองจูบให้คอนโด
นี่ เป็นไง
อ่า
ก็แฟนๆของ ArmoryGaming นะซีซั่นนี้เนี่ย
รับรอยจูบนี้ไป
อ่าเหมือนจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ต้องบอกเลยว่าสุดท้ายหาสไตล์ตัวเองเจอจนได้นะแล้วบอกเลยว่าซีซั่นหน้าหรือทัวร์นาเมนต์หน้าของ
เออ
ArmoryGaming นะครับผมสนุกแน่นอนเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น เจ เค อาร์ นะ ทู เค ซี เขายิงได้ทุกคนนะครับผม
เอ่ยไปเลยครับกูบีวัดใหญ่เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับ
ArmoryGaming ครับผมปิดฉากได้อย่างสวยงามคลังแสงปีศาจฮะปราศจาก